ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ตามกำลังทรัพย์ ว่า แล้วเราตาม ทำตาม กำลังทรัพย์ พวกเราจะบอกว่าเออ
เย่มา
เห็นตัวเองให้ชัด ปฏิบัติตัวเองให้ถูก กินเหล้าเขาดูถูกเมียและลูกก็เดือดร้อน
ติ๊กตอก
เมียให้เลิก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เสียสุขภาพ ได้ไหมจะจบ
ยืนเป็น
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัมมะละพานิ ทินนัง
ห้าหกคนเดินพร้อมกัน
มีลูกสาวทั้งหมดเลย
นี่เด็กเขารู้จักเดินก้มหัวด้วยอ่ะน่ารักมาก
ปอมปีกเออกับปอมปีกบินได้เลย
อันนี้เป็นกระปอมปีก บินได้ กระปอมปีก บินได้
พัดเป็นพิษนะครับวันนี้
ในทางมา ที่ ดูแล เห็นแล้วน้อม ถวาย บ่แม่นว่าเฮ็ดแค่เพียงอยากให้มันงามซื่อๆบ่แม่นเด้ เฮ็ดเนี่ยต้องการอยากให้ซอยงานเพิ่นให้มันแล้วไปซื่อๆถ้าคิดจังซี่ก็บ่แม่น ให้ถือว่าเฮาเฮ็ดด้วยความศรัทธา ตอนเย็นตอนแรก ของมื้อนี้ ก็บ่แน่บางทีอาจจะ มี ผู้ว่า ราชการจะกลับหรือว่าจะเป็นรองของผู้ว่า เพราะว่าในปีที่สาม มีนาที่ผ่านมา มา จะไปจันตุลา จะเข้าไป หา ทางผู้ว่า เขาไปหาผู้เป็น อาจจะเป็นรองผู้ว่ามาแทน อาจารย์ตุลา ทำความรองให้ผู้ว่าเห็นมันรุนแรง ก็ดีใจว่าจะต้อง พอเป็นรุนแรง มันว่ารับปากกับปากมากเลย ว่า มา เอาไปเก็บตัวรับ อะไรเป็นบุญเป็นกุศล หนุนส่งนำพาให้ชีวิตของพระทหาร ระบาดในที่
ฉะนั้นเขาจะเออมันโดดเดียวที่ละห้อนั่นละ เออเอามาสองสามมือเลยละเออคนมาวางไว้เนี่ย อ่า ฉะนั้นก็เลิกไปเยอะแต่มาเซวัตถุมงคล ก็เป็นสิริมงคลกับคนจานอะไรละอ่า แล้วมาแล้วนั่นแหละ แล้วก็มาเอิญบางก็มาเอิญอาจจะ หลายก็เก่าเอ่อ ตามพระคุณเจ้ามาเอิญ เป็นเนื้อนาผลที่เราได้ผลทำบุญทำบุญกุศล ในเมืองเอิญก็เป็นเมื่อจุดท้าย เมื่อแล้วแล้วเราก็จะได้เก็บโต๊ะเก็บเต็น สิ่งของต่างๆโทรศัพท์ จะกินกินข้าวกินน้ำกันแบบนี้ละ เมื่อเอิญนั้นอาจจะค่ำมืดไปแล้วไปแล้วโพดก็จะแล้วไหลไปเลย เมื่อเอิญเนาะ
หาครูบาอาจารย์พิจารณาหา น้องดูหลานท่านใดแน่มา จนถึงสิบห้าค่ำ เจ็ดที
ราชธานี แสดงธรรมที่ตุปัจจัยทายธรรมก็แน่นะ ก็ เนาะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพตั้งต้นไว้เริ่มจะสูงห้องที่สาม เก้านาที
สัมมาสัมพุทธเจ้า เล่าต่อจากเมื่อเช้า นิดหนึ่งใกล้จะจบแล้ว หลังจากที่พระพุทธเจ้าของเราได้ มาถึงภูกำพร้า ถามว่าภูกำพร้า พวกเราก็เป็นลูกหลาน ของอำเภอนครพนมเป็นลูกหลาน ของพระธาตุพนม บรมเจดีย์ที่พวกเราได้ไปกราบไหว้บูชา มาเป็นสมณธรรมอยู่สองหมื่นปี บำเพ็ญสมณธรรมอยู่สองหมื่นปี ละจากอัตภาพนั้นแล้วได้ไปเกิดเป็นปราตะเพียนทองด้วย จิตที่ตนเองนั้น ไม่บริสุทธิ์ด้วยศีล ไม่บริสุทธิ์ด้วยศีลบางประการ ก็คือครั้นเดินธุดงค์ไปในป่า รูปเดียวแล้วไปหิวน้ำเลยก็เลยไปปิดใบตองกุง ได้ปิดเอาใบตองกุงนั้นตักเอาน้ำ ฉัน ก็เลยเป็นการพากสุคาม เป็นพระวินัยในข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติขึ้น การพากสุคามก็คือการพาก ก็คือการตัด คามก็คือคามะ คามวาสี ก็คือบ้าน ก็คือการพากการตัดที่อยู่ที่เป็นบ้านของ กายละเอียดกับพวกเราเยอะ อัดแน่นอนุโมทนาบุญบุญก็จะเกิด เมื่อบุญเขาเกิดแล้วบารมีทั้งหลายมันก็เกิดไปพร้อมกัน รัศมีกำลังฤทธิ์ทั้งหลายก็จะเกิดไปพร้อมกันนั่นแหละ เรามาถึงตอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอษฐ์แย้มพระโอษฐ์เมื่อครั้ง อยู่ในท่ามกลางแม่น้ำโขง พระอานนท์ก็เลยถาม เธอ มาถวายภัตตาหารนี้แล้ว ภัตตาหารนี้เป็นภัตตาหารที่ละเอียดโดยพระอินทร์